สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดนักกษัตริย์ที่เจ็ดและแปดนะคะ การทำนายดวงชะตานะคะ นักกษัตริย์ที่เจ็ดนะคะ คือปีม้านะคะ ปีม้าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีความโชคดีมาปีสองปีแล้วนะคะ มีความโชคดีอย่างต่อเนื่องมาปีสองปีแล้ว แต่นะคะช่วงประมาณพฤศจิกาธันวามันเริ่มมีการพลิกผันนะคะการหักมุมนะคะ แล้ว ครึ่งปีหลังเนี้ยโชคชะตาอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าอ่อนตัวลงนะคะ เป็นช่วงที่ฟ้าครึ้มนะคะ ฟ้าสลัวสลัวแสงสลัวสลัวนะคะ แปลว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่ค่อยดีนะคะ คนปีม้ามีความอ่อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะ อ่อนแรงอย่างต่อเนื่องไม่พุ่งปูดปาดเหมือนสองปีที่แล้ว และ ไม่พุ่งปูดปาดเหมือนต้นปีนะคะ ปีนี้นะคะ กลางปีจะมีความอ่อนแรงลงจนถึงต้นปีหน้านะคะ ดังนั้นวิธีแก้ไขของคนปีม้าคือ พยายามหัวเราะนะคะ เพราะเสียงหัวเราะ จะช่วยดึงโชคชะตาได้อ่านะคะ มา มาปีที่แปดนะคะ ปีที่แปดคืออะไร ปีแพะนะคะ ปีแพะ ปีแพะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอืมครึ่งชะตาแรกนะคะ จะมีความอ่อนแรงนะคะ ก็คือหกเดือนแรกนะคะ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ แต่หกเดือนหลังเนี่ย ดวงมันเริ่มแข็ง พายุที่มันโหมโหมเข้ามาในช่วงหกเดือนแรก อ่าช่วงหลังๆเนี่ยก็คือมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา จะเริ่มดีขึ้นนะคะ จะเริ่มดีขึ้น แล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่สูงศักดิ์กว่าเราเนี่ยเข้ามาช่วยเราอย่างต่อเนื่องเลยนะนะ แล้วก็จะเกิดอ่าเขาเรียกว่าการเริ่มต้นใหม่ๆ ดังนั้นนะคะ หากใครที่อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะเอ่อหางานใหม่ คุณสามารถหาได้ในช่วงนี้นะ แล้วก็จะดีมากสำหรับคุณด้วยนะคะ สิ่งที่คุณควรจะมีครึ่งปีหลังคือความมั่นใจในตัวเอง แต่อย่ามั่นใจจนมากเกินไปนะคะ มีความมั่นใจนะคะ มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ ก็คืออะไรอย่าประมาทนะคะ ดังนั้นให้กำลังใจคนปีแพะนะจ๊ะ อย่าเอาความกลัวของต้นปีมาบั่นทอนกลางปีนะ เพราะกลางปีจนถึงปลายปีพายุมันเริ่มซาแล้วจ้า แล้วเรามาต่อกันคลิปหน้าเนอะ